สวัสดีครับ มีรถสวยๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Kawasaki GTO นะฮะ GTO M4 นะครับ รถคันนี้มีเล่มอย่างเดียวนะครับ แต่โดยรวมสวยครับ สีพอได้ครับ เครื่องเกียร์ดีมากครับ ถังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไม่มีนะครับ โดยรวมถือว่าสวยนะครับคันนี้มีเล่มอย่างเดียวนะครับ 089 ครับ 479 1684 ครับพงลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลอง 5 นะฮะ ไฟท้ายก็ไม่แตกนะครับ ไฟเลี้ยวก็มีนะครับ ท่อไม่ผุนะครับดีครับเครื่องแห้งๆครับ ไม่เยิ้มฮะ ไม่เยิ้ม ไฟหน้าไม่แตกนะครับ Kawasaki GTO นะครับน่าจะ M4 นะฮะคันนี้ M4 รถน่าใช้นะครับ ย้ำนะฮะ 089 479 1684 ครับพงลำลูกกานะครับ โทรมานะครับยินดีรับนะฮะ ยางก็ยังสวยอยู่นะครับ ดอกยังเยอะอยู่เลย โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เรามาฟังเสียงกันนะครับเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ รถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ย้ำนะฮะ 089 479 1684 ครับพงลำลูกกานะครับ โทรมาเลยนะครับขอบคุณครับ